สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผม ก็พบพ้อกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่าพี่น้อง เอามื้อนี้พามาเบิ่งมันสำปะหลังแปลง 7 เดือนพี่น้อง แปลงอายุ 7 เดือนนะครับ หลังจากเบิ่งแปลง 5 เดือนไปแล้ว <coughs> ครับ แปลง 5 เดือน เบิ่งไปแล้วครับ 7 เดือน 6 เดือน 7 เดือนนี่แหละพี่น้อง 7 เดือนนี่ท่วมหัวพี่น้อง ท่วมหัวแล้วล่ะ ยื้อขึ้นแล้ว ท่วมหัวพี่น้อง 6 เดือนสิเข้า 7 เดือนเนาะ 7 เดือนนี่แหละ ถ้าช่วงแล้ง <coughs> ช่วงแล้ง แล้งหัดมันพี่น้อง ถืกฝนแล้วก็เพิ่งจะงาม เพิ่งจะถอดยอดถอดหยังขึ้นเนาะ ถืกปุ๋ยแล้วก็ได้ 6-7 เดือนเนาะ แต่ว่าทางใต้นี่ก็สิอยากนั่นแน่เนาะพี่น้อง ทางใต้มันอยากหึม หึมก็คันเป็นฝนทนมากก็สิอยากเน่า นี่พี่น้อง คันหึมแน่เนาะ เนี่ย ใบเหลียง ฝ่ายใต้นะครับ ฝ่ายเทิงพุ้นก็สิไคอยู่ ฝ่ายใต้มันคุมเนาะพี่น้อง คุมนี่ก็อยากเน่าแน่อยู่ ก็สิได้เอาฝ่ายใต้ออกอยู่ดอกพี่น้อง ฝ่ายใต้ออก ออกแต่เฉพาะหม่องใดมันหึม มันนั่นสิ มันสิเน่าเนาะ มันเน่าพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งหัวพี่น้อง เบิ่งหัวของมัน 6-7 เดือน ที่เข้า 7 เดือน พาเบิ่งหัวแปลงนี้ แปลง 6-7 เดือนของอ้ายแสนพี่น้อง คลิปที่แล้วเบิ่ง 2 เดือน มาแล้วแปลง 2 เดือน แปลง 5 เดือน มื้อนี้แปลง 7 เดือนพี่น้อง พาเบิ่งแปลง 7 เดือนเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งหัวพี่น้อง เบิ่งเหง้า เหง้ากะ ดินกะแตกอยู่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันบ่นั่น มันหึมเนาะ เนี่ย ขุดขุดขุดไปเบิ่งแล้ว โต แต่ว่าหัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เนี่ย 7 เดือนนี่หัวเนี่ย ขนาดปุ๋ยนี่บ่ได้ใส่คักปานใดกันนะ เบิ่งหัวพี่น้อง โอ้ ใหญ่กว่าแขนหมดเด้พี่น้อง เนี่ย กำบ่หุ้มดอก หัวดกพี่น้อง หัวรอบเลย รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พุ้นละ เจ็ด แปด ทั้งใต้อีกประมาณ 10 เหง้าแล้วเป็น 10 พุ้นละพี่น้อง ถือว่าหัวใหญ่อยู่ บ่ได้ใส่ระเบิดหัวซ้ำพี่น้อง พี่น้องนี่ บ่ทันได้ระเบิดอยู่ บ่ได้ใส่ระเบิดซ้ำ ใส่แต่ไอ้ฮองพื้นกับใส่รอบ รอบตอน 2 เดือนเนาะ ตอนเบิก แต่หัวนี่ อู้ย หัวนี่ส่ำแข้งพี่น้อง หัวนี่กะ โอ้ ประมาณส่ำแข้งพุ้นละพี่น้อง หัวนี่เนาะ เนี่ย หัวดกอยู่ 7 เดือนพี่น้อง ขนาดนี้ก็คือว่าก็ ก็ใช้ได้อยู่เนาะ สำหรับแถวบ้านอ้ายแสนก็ได้ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่ดอก สำหรับเกษตรกรบ้านเฮา เพราะว่าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายคือเพิ่นดอก มันอายุ 7 เดือนพี่น้อง เอา ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แสน ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสนในพี่น้องนะครับ ก็เกษตรกรชาวไร่ชาวนาพี่น้อง ก็วิถีชาวไร่ชาวนา สไตล์แสนทีละครับ ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้อ้ายแสนก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ